สวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทย และคุณครูสุภาพรกันนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีกันค่ะ เนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้มีชื่อบทเรียนว่า เหตุการณ์ในบ้านสวน ซึ่งเป็นบทที่ เจ็ด จากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ขอให้น้องๆเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนังสือวรรณคดีลำนำ และแบบฝึกหัดทักษะภาษาให้พร้อม เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องบทเรียนนี้กันค่ะ สำหรับวรรณคดีจากเรื่องเหตุการณ์ในบ้านสวนเรื่องนี้ จะเป็นบทอาขยานบทเลือก ที่มีชื่อว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญค่ะ สำหรับผู้แต่งบทอาขยานผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คือพระยาอุปกิจศิลปสาร ชื่อเดิมของท่านคือ นิ่ม กาญจนาชีวะ ท่านเป็นบุคคลสำคัญ โดยใช้นามปากกาในการเขียนหนังสือเช่น อนก อุนิกา อนึก คำชูชีพเป็นต้น ท่านเป็นผู้ริเริ่มใช้คำว่าสวัสดีสำหรับการทักทายในประเทศไทย เป็นอาจารย์ใหญ่คนแรกของไทย เป็นคนแต่งตำราเรียนที่หลากหลาย ตัวอย่างที่สำคัญของท่านคือตำราไวยากรณ์สี่ฉบับ ได้แก่ อักขรวิธี วจีวิภาค วากยสัมพันธ์ และฉันทลักษณ์ ลักษณะคำประพันธ์ในบทร้อยกรองนี้ นำโดยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท ตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดอีกทั้งหมดเจ็ดบท โคลงนำมีเนื้อหาเป็นสุภาษิตสอนใจ กล่าวถึงคุณค่าของการแสวงหาความรู้ ส่วนกาพย์ยานีสิบเอ็ดมีเนื้อหาที่ขยายความจากโคลงนำข้างต้น บทร้อยกรองผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าของการแสวงหาความรู้ ให้เกิดความเชี่ยวชาญโดยการสังเกต การใช้เหตุผล ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนักปราชญ์และผู้ที่เจริญแล้ว เมื่อน้องๆอ่านบทร้อยกรองบทนี้ จะให้ข้อคิดในเรื่องของการตั้งใจเรียน การนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในส่วนตนและส่วนรวม ตอนนี้เรามาเรียนรู้คำใหม่ในบทเรียนกันนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า หมดไส้หมดพุง หมดไส้หมดพุง หมายถึง หมดความรู้ และอีกหนึ่งความหมายคือ อาการที่เปิดเผย โดยไม่ได้ปิดบังอำพราง คำว่า บ่ายคล้อย บ่ายคล้อย หมายถึง เวลาบ่าย คำว่า หลังอาน หลังอาน หมายถึง ชื่อสุนัขพันธุ์พื้นเมืองชนิดหนึ่งของไทย มีขนาดกลาง ลักษณะพิเศษคือมีหูตั้ง ขนสั้น ขนบนสันหลังย้อนกลับคล้ายอาน มีหลายสี ซื่อสัตย์และฉลาด คำว่า ปรีชา ปรีชา หมายถึง ปัญญา ความสามารถ ความรอบรู้ คำว่า วิทยา วิทยา หมายถึง ความรู้ คำว่า พิจารณ์ พิจารณ์ คือคำเดียวกับคำว่า พิจารณา หรือวิจารณ์ หมายถึง ตรวจตรา ตริตรองโดยใช้ความรู้ คำว่า พิพัฒน์ พิพัฒน์ หมายถึง เจริญ คำว่า พรรณนา พรรณนา หมายถึง กล่าวเป็นเรื่องเป็นราวอย่างละเอียดให้ผู้ฟังนึกเห็นเป็นภาพ คำว่า เยาว์วัย เยาว์วัย หมายถึง อายุน้อย คำว่า บ่ม บ่ม หมายถึง อบให้สุกหรือให้แห้งด้วยความอบอุ่น เช่น บ่มผลไม้ ในที่นี้จะหมายถึง ทำให้สมบูรณ์ เช่น บ่มนิสัย บ่มวิทยา คำว่า สมฐาน สมฐาน คือสมฐานะ หรือสมสถานภาพ หมายถึง เหมาะแก่ความเป็นอยู่ คำว่า สันดาน สันดาน หมายถึง อุปนิสัยที่มีมาแต่กำเนิด มักใช้ในทางที่ไม่ค่อยดีนัก คำว่า ท้องร่อง ท้องร่อง หมายถึง ทางน้ำที่ขุดลงไปเป็นทาง เพื่อขังน้ำไว้รดต้นไม้ เป็นต้น คำว่า พะเยิบ พะเยิบ หมายถึง ปลิวขึ้นปลิวลงอย่างช้าๆ คำว่า หวุดหวิด หวุดหวิด หมายถึง เฉียด จวนเจียน เกือบ และคำสุดท้ายคำว่า หวาดเสียว หวาดเสียว หมายความว่า น่ากลัวว่าจะเกิดอันตราย ตอนนี้เราเรียนรู้คำใหม่กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกัน
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ของพระยาอุปกิตศิลปสาร ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มหนึ่ง การอ่านทำนองเสนาะ มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชาเชี่ยวแห่ เพราะใคร ใฝ่ศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ
มวลผู้ชูปรีชาสวิทยา ไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมีพิจารยน ผู้นั้นจากพลันดล พิพัฒน์พ้น จากพันนา ควรเรา ผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจ การศึกษา อบรมบ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้จากชีวา มีปัญญา ไม่สมฐาน ต้องหัด ดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญา
งานในวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยสิบหก ให้น้องๆทำส่วนข้างล่างนี้เป็นต้นไปนะคะ ในส่วนที่เขาบอกไว้ว่าอ่านหนังสือเรียนและตอบคำถาม โดยให้น้องๆอ่านเรื่องจากในหนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่เจ็ด เหตุการณ์ในบ้านสวน จากนั้นให้ตอบคำถามที่กำหนดมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ ตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เด็กๆตอบให้ครบทุกข้อนะคะ โดยเฉพาะบางข้อที่เขาถามหลายประเด็น ให้น้องๆตอบให้ครบทุกประเด็น และงานหน้าสุดท้ายของวันนี้คือหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ ให้น้องๆทำในส่วนของข้อ ห้า ใหญ่ เลือกคำในวงเล็บ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยคำเหล่านี้จะอยู่ในบทเรียนนะคะ เด็กๆสามารถไปเปิดดูในหนังสือวรรณคดีลำนำ หรือจะหาความหมายจากพจนานุกรม หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เลือกเพียงคำใดคำหนึ่งเท่านั้น แล้วนำมาเติมให้สอดคล้อง สัมพันธ์ เหมาะสมกับประโยคที่เขากำหนด สำหรับงานวันนี้มีเพียงสามหน้าเท่านี้ค่ะ และในท้ายคาบของวันนี้ คุณครูอยากจะย้ำเตือนอีกครั้ง ให้น้องๆกลับไปทบทวนบทเรียน โดยการอ่านเนื้อเรื่องเต็ม และที่สำคัญ หมั่นฝึกอ่านออกเสียงสะกดคำ หมั่นฝึกเขียนคำอยู่สม่ำเสมอ เด็กๆจะได้อ่านและใช้คำได้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้ว คาบหน้าเราจะเรียนบทเรียนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ